บริจาคโลงบริจาคเงิน แต่ไม่เห็นมีใครบริจาคผ้าเลย ก็ประมาณล้านห้าผืนต่อปี อุตสาหกรรมต้นสายราคาจะถูกกว่าตลาด โรงงานนี้ประมาณ สามสิบ ปีแล้วครับ ตั้งแต่รุ่นอาม่า เป็นรุ่นที่สาม ก็ดูแลกิจการต่อจากครอบครัวครับ ที่ผมมาดูแลเองอ่ะก็ประมาณ หก ปี ข้อดีของเราก็คือเราเป็นเหมือนคล้ายๆแบบอุตสาหกรรมต้นสาย ราคาจะถูกกว่าตลาด ที่ผมเห็นก็คือส่วนใหญ่เขาก็คิดว่าบริจาคโลงบริจาคเงิน แต่ไม่เห็นมีใครบริจาคผ้าเลย ก็เลยคิดว่าไอ้ตัวผ้าห่อศพอ่ะมันใช้มากกว่าโลง ก็เลยคิดว่าทำผ้าห่อศพบริจาคน่าจะโอเค ศพศพหนึ่งอ่ะใช้ผ้า ประมาณสามผืน จากตั้งแต่กู้ภัยมาใช้จนมาถึงวัดใช้ประมาณสามผืน อันนี้ยังไม่รวมศพพวกอืดพวกอะไรนะครับ แล้วความยาวของผ้าใช้ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบ จากสถิติประมาณ ห้าแสน กว่าคนต่อปี อันนี้ยังไม่รวมที่ไม่ได้ลงในพวกทะเบียนด้วยนะครับ ตีเป็นกลมๆ ห้าแสน ต่อปี ใช้ศพละสามเป็นอย่างน้อย ก็ประมาณล้านห้าผืน ต่อปี บางคนอ่ะเขาใช้ผ้าที่เป็นใยสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี้ย พวกใยสังเคราะห์จะไม่ซึมซับน้ำ ไม่ซึมเลือดไม่ได้ แต่ของเราอ่ะจะเป็นใยสังเคราะห์กึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นพวกใยธรรมชาติกึ่งหนึ่ง ใยธรรมชาติจะดูดซับพวกของเหลวได้ครับ คนกลับมาซื้อซ้ำในอันเนี้ย อันนี้มันอยู่ที่ความสบายใจของเขาแล้ว เขาทำแล้วเขารู้สึกว่าเขาสบายใจ เขารู้สึกดี เขาจะกลับมาซื้อซ้ำ แล้วอีกปัจจัยนึงก็คือว่าอยู่ที่ว่าเขามาซื้อกับใคร คือผมอะเหมือนจะใช้ตัวเองเป็นแบรนด์ ก็คือ เขามาซื้อเพราะว่าเขาเห็นหนังหน้าผมเนี่ย เขาเลยมาซื้อ <laughs> ประมาณนี้ก็คือแบบอาจจะ คุยเล่นกับลูกค้ามั่งอะไรมั่ง คุยให้เหมือนแบบเป็นเพื่อนกันเนี่ยครับ มีตั้งแต่ เด็กมหาลัยยันผู้สูงอายุเลยอะครับทุกทุกกลุ่มเลย ผมว่ามันอยู่ที่ความสะดวกสบายในยุคนี้นะครับ ก็คือเขาสามารถซื้อผ่านออนไลน์แล้วฝากทางเราไปบริจาคได้ มันสบายสำหรับเขา ผมว่าน่าด้วยเหตุนี้ด้วย ก็คือว่ามันก็เหมือนซื้อของไปฝากคนอื่นเงี้ยก็เราก็ได้ให้เขาเหมือนกัน